และในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านกกไม้แดงจังหวัดพิษณุโลกนะครับวันนี้นะครับเราก็มีกิจกรรมดีๆนะฮะซึ่งเราทางทีมพนัสนะครับร่วมกับบริษัทหจก.บ้านขาว999จำกัดนะครับและหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกโรงพยาบาลพิษณุเวชบริษัท AADS โรงแรมท็อปแลนด์และบริษัทพิษณุโลกมอเตอร์เซลที่ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับงานครั้งนี้ครับผมก็ได้มาทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะฮะเราเนี่ยมีการจัดการมอบของเล่นให้กับน้องๆที่โรงเรียนนี้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเตะฟุตบอลกระชับมิตรนะครับรวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในงานกันว่าเขามีบรรยากาศที่สนุกสนานอย่างไรบ้างเราก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในงานกันเลย และวันนี้เราก็มาเจอตัวตึงบ้าน กกไม้แดงนะครับเป็นน้องๆนะครับเรียนชั้นไหนครับเนี่ยม.3 นะครับชื่อน้องอะไรเอ่ยน้องโดนัทน่ากินมากนะครับน้องโดนัทยังมีรูวันนี้ก็มาเป็นเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกเนาะก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้วนะครับของโรงเรียนนี้ฝากน้องโดนัทด้วยนะครับสวัสดีครับเฮียเป็นัไง
สวัสดีคร บ ผม
บ้างครับวันนี้
วันนี้ครับกีฬาพร้อมครับพร้อม
พร้อมเต็มที่เลยนะครับวันนี้อยู่ทีมสีเหลืองด้วยนะครับวันนี้แล้วก็มาแข่งกับทีมสีแดง
ครับ ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับเป็นระหว่างชุมชนกับทางทีมพนัสบ้านเขาขนส่งแล้วก็หอการค้าครับผม
นะครับวันนี้ ระหว่างชุมชนครับ ครับผมเป็นการร่วมมือกันแล้วก็เป็นการเตะฟุตบอลเพื่อการกระชับมิตร
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผมครับ
ด้วยนะครับวันนี้ฟิตเต็มที่ไหมครับเฮีย
ฟิตเต็มที่ใจเกินร้อยครับผม
ใจเกินร้อยนะครับวันนี้ยังไงก็ขอให้เฮียนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการแข่งขันกีฬานะครับขอบคุณเฮียขาวด้วยนะครับสู้ๆครับเฮียครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณพนัสด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง
พนัสบวกกับบ้านขาวขนส่งครับมีหอการค้าเสริมนิดหน่อยครับรวมทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นของบ้านของไม้แดงครับ
ครับ ครับ
มีการมอบทุนการศึกษาของมูลนิธิสมควรโชคนะครับแล้วก็มีการทำกิจกรรม
ครับ
CSR ของพนัสร่วมกับเครือข่ายนะครับมีเรื่องการมอบของเด็กเล่นภาคสนามนะครับซึ่งมีประมาณ 5-6 ชิ้นซึ่งบ้านขาวขนส่งได้เป็นคนประสานงานมาก็เลยทำงานร่วมกับหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกครับก็ต้องขอบคุณพนัสแล้วก็ทีมบ้านขาวขนส่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
ครับก็อยากจะให้กิจกรรมนี้สืบสานต่อไปเพื่อสังคมด้วยนะครับก็
ครับยินดีมากเลยครับเพราะว่าเป็นการออกพื้นที่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ระดับชุมชนจริงๆแล้วก็มีภาพของความร่วมมือของเครือข่ายภาคเอกชนครับ
ครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณประกรณ์มากนะครับขอบคุณคร
ครับผมขอบพระคุณมากคัรับสวัสดีครับครับผมเดี๋ยวสู้ๆครับไปแข่งเจอกันนะครับสวัสดีครับ
บ สู้ๆครับ ครับผมสวัสดีครับ
ออกนิดนึงครับยังแก้ไขได้ไหมลูกนี้ทันไหมครับ ยังทันครับไปแล้วครับ เปิดเข้าไปยิงเลยลูกนี้โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บวันนี้เป็นไงบ้างครับมาเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จะทีมไหนล่ะคะต้องทีมค่ะสีเหลือง
ทีมสีเหลืองนะครับ
ฟิตเต็มที่ใจเกินร้อย
ใช
ก็จะเป็นทีม่บ้านขาวร่วมกับหอการค้าแล้วก็ทีมของพนัสร่วมด้วยนะฮะวันนี้ก็เป็นการแข่งขันเพื่อเป็นการกระชับมิตรกันนะครับ
บ้านขาวกับหอการค้า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทางโรงเรียนประกาศว่าเป็นฟุตบอลคู่หยุดโลก
ผู้หยุดโลกเลยนะฮะใช่
เต็มเลยค่ะกองเชียร์เต็มสนามเลยค่ะตอนนี้
นะฮะกองเชียร์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับและตอนนี้นะครับเรา
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่กับทีมนะครับคุณนัชชานะฮะซึ่งมาจากบริษัทพนัสนะครับวันนี้
ตอนนี้กำลังเล็งอยู่ค่ะเชียร์ปกติอันนี้บอลอาวุโสใช่ไหมคะ
กำลังเล็งอยู่ บอลอาวุโสครับผมเป็นบอลกระชับมิตร
เราเล็งไปเชียร์เด็กที่สุดค่ะ
เด็ก
เด็กที่สุดเด็กที่สุด
ค่ะกำลังเชียร์ให้น้องวิ่งค่ะดูจากน้องแล้วท่าทางดีมากเลย
อายุน้อยสุด
ครับ
ค่ะคุณเก่งว่าไงคะ
ก็น้องคนนี้แหละที่จะทำให้สนามเนี่ย อายุไม่ถึงหมื่นปี
โอ้เราก็ช่วยกันเชียร์นะคะ
เราต้องช่วยกันเชียร์
ครับผม
เป็นยังไงคะทางคุณคิมคิดว่าไงคะ
น้อง
วันนี้ผมดูแล้วนะฮะทีมบ้านขาวกับทีมพนัสเนี่ยเป็นต่อแน่นอนเพราะว่ายังไงเนี่ยอายุเนี่ยเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ
วันนี้ ค่ะ อายุเยอะกว่า
ส่วนลีลาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าการแข่งในครั้งนี้จะได้ที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะวันนี้คุณคิมเปย์ไหมคะประตูละเท่าไหร่คะ
วันนี้ให้ไปเลยครับประตูละ100แล้วกันครับผม
ประตูละ100 เลยนะคะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพวกเราจะได้ประตูละ100นะคะ
ประตูละ100 เลย
รับได้จากคุณคิมค่ะ
ทีมงานแล้วก็ได้จากคุณคิมนะคะ
ครับผมลุ้นๆครับผมพนัสสู้ๆ
สู้สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ